ละครในในวันนี้อาจจะเกิดขึ้นจากความสับสนก็ได้ของชีวิตคนเราเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นระดับคุณชายหรือว่านายกระจอก
อ๋อเขางงเขางง
บางทีเราเกิดขึ้นมาเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะเดินท่าไหนดี
งงว่างั้นเถอะอืม
มันก็เลยสับสนนะฮะแล้วก็มีการพัวพันไปถึงเรื่องราวของละคร การกำกับละครหนังอะไรต่างๆเกิดขึ้นด้วย
อ๋อ โอ้โหงง
มันงงไหม
งงค่ะ
งงเหมือนกับชื่อเรื่องเลยแหละงั้นไปดูเลยนะฮะ
เรื่อง
ฉันเป็นคุณชายหรือนายกระจอกใช่ไหม
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ยจัก
ครับ
น้องๆก็โห่อะไรกันอะ
โอ้พี่
ไม่เคยเห็นคนหน้าตาดีเหรอ แล้วเรียบร้อยไหมดารงดารา
โอ้ยยังติดต่อไม่ได้เลยครับ
อะไรนะ
ยังติดต่อไม่ได้เลยครับ
เอานี่จะเล่นจะแสดงอยู่แล้วยังติดต่อนักแสดงไม่ได้เลย
ยังครับติดต่อยากมากเลยช่วงนี้ครับ
ป๋อณัฐวุฒิกับเขตฐานทัพโทรมายัง
ยังเลยครับ
ทั้งสองคนเลยเหรอ
สองคนเลยครับ
ป๋อด้วยเขตด้วย
ป๋อเขต
ติดต่อมาปะ
ไม่ได้เลยครับ
ตัดคิวไปเลยนะ
ตัดเลยใช่ไหมครับ
ตัดคิวเขตกับป๋อไปเลย
ครับผม
แล้วก็เลือกดาราที่อยากจะเล่นกับพี่มา
งั้น ผมเสนอได้ไหมพี่
ฮะ
เป็นต่อนันทวัฒน์ได้ไหมครับ
ต่อนันทวัฒน์พี่บอกหลายครั้งแล้วใช่ไหมเนี่ยจักรฮะ
ครับ ทำไมครับพี่
จะติดต่อดารามาเล่นกับพี่เป็นพระเอกอะเอาที่ดูดีกับพี่หน่อยนึง เออแล้ว หญิงย่าติดต่อไปยัง
หญิงย่า ยังเลยครับ
หญิงย่าเอ๊ะใครเหมาะดีนะ ลองคิดได้ใครหญิงย่าเนี่ย
อาจารย์แม่ไหมครับ
อาจารย์สุนีใช่ไหม
อาจารย์สุนีครับ
นั่นสาวไป โอ้ย เอาที่ดูแก่ๆหน่อยมีอายุหน่อยปะโถนั่นเพิ่งจะย่างสี่สิบมั้งน่ะ โอ้ตายแล้วจักนี่ไม่รู้เรื่องเลย
งั้นเอาเมียพี่ไหมครับแก่ๆ ถูกป่ะ
พี่ว่า จักอย่าทำงานกับพี่ดีกว่านะ เอแล้วจะเล่นอยู่แล้วจะหาใครเนี่ยฮะแล้วบทนี้เนี่ยบอกตรงๆมันต้องเหมาะจริงๆอ่ะ มาเล่นเป็นชายกลางอ่ะมันต้องหล่อจริงๆเฮจักแล้วติดต่อให้เรียบร้อยนะแสดงว่าแคสกันเรียบร้อยเลยปล่อยทิ้งไว้ก่อนตรงนี้เดี๋ยวไปอยู่ข้างหลังกินข้งกินข้าวก่อนแล้วค่อยเข้ามา
ครับผม อ่ะ ครับ
แล้วดูด้วยนะถ้าโทรมาบอกพี่เลยนะ
ครับ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ อ่า ก็คนหาเช้ากินค่ำ ก็ต้องทนกันไป ขออย่างเดียว เหมือนครับ เราต้องสู้ต้องอดทนขออย่างเดียวขออย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้ อ่ะ เมียครับ อยู่ด้วยกันมาเจ็ดปีไม่มีลูกเสียไหมครับ
ก๋วยเตี๋ยวไหมคะพี่คะพี่กินก๋วยเตี๋ยวไหมคะ พี่ช่วยเหลือหน่อยนะคะพอดีเราเราก็ครอบครัวยากจนนะคะมาทำมาหากินเพิ่งจะเริ่มนี่เริ่มใหม่อะค่ะ ให้พี่ให้พี่ช่วยอุดหนุนสักชามนะคะพี่เชิญเลยค่ะพี่คะ พี่เชิญอะไรดีคะเชิญเลยค่ะ เชิญอะไรดีคะ
เอาเส้นเล็กมี
อะไรนะฮะ
เส้นเล็กครับเส้นเล็ก
เป็นเส้นๆไม่มีครับ
แล้ว เส้นใหญ่มีไหม
อะไรนะ
เส้นใหญ่
เหลือแต่เส้นหมี่ครับ
ทำไมพี่ไม่ต้องมาเบ่งด้วยอะคะพี่ทำไมต้องดูถูกกันด้วยอะคะพี่
เออผมไม่
ทำไมต้องพึ่งเส้นพึ่งสายอะคะพี่ถ้าหนูไม่เส้นไม่สายจะขายก๋วยเตี๋ยวทำไมล่ะคะ
เขาจะเอาเส้นใหญ่ เขาจะสั่งเส้นใหญ่เส้นใหญ่ไม่มีครับเอาอะไรดีครับ
เอาเส้นหมี่
เอาเส้นหมี่นะครับ
เส้นหมี่มี ไม่เอาถั่วงอกนะ
แมวถั่วงอกครับผม
อ่า อืมไม่เอาไม่เอาน้ำ
แมวแมวถั่วงอกแมวน้ำ
ครับ
ครับผม
ครับ ไม่เอาเส้นด้วย
แมวเส้นด้วย
ไม่เอาเส้น
ครับ
ไม่กินดีกว่า
อะไรนะ
ไม่กินแล้วกัน
ไม่กินดีกว่า
เออ
แล้วมาหาอะไรครับ เกี๊ยวครับเกี๊ยว เกี๊ยวเกี๊ยวเตี๋ยวเตี๋ยวครับ
อ่า ตั้งใจขับหาเงินหาทองเข้าใจไหมลูก เออไปไปโชคดีลูก
โอ้
ลูกลูกติด
ลูกติด
ครับ
ติดติดพ่อเหรอครับ
ติดตารางเพิ่งออกมาเนี่ย เออลูกชาย
ก๋วยเตี๋ยวครับที่ทานข้าวยังครับก๋วยเตี๋ยวสักชามไหมฮะรองท้อง
เอา เส้นอะไรก็ได้เส้นเล็กอะ
เส้นเล็กนะครับ
อ่า
แห้งหรือน้ำ
เอาแบบ ฉ่ำๆอ่ะ แบบมันยังไงแบบ น้ำไม่ต้องเยอะ
ครับ
น้ำแทบไม่มีเลยแต่ถ้าไม่มีก็ไม่อร่อย
อืม
น้ำหน่อยๆไม่เอาไม่กินละสั่งยาก กลัวทำไม่ถูกใจเลย
งั้นผมเดี๋ยวให้เมียผมทำให้ทานเลยจะได้อร่อยครับ
ค่อยๆอธิบายน้ำของเรานี่รับรองเลยนะคะร้อนแล้วก็พริกก็โขกเองหมดเลย
ครับ เป็น
ไปกินก๋วยเตี๋ยวบางร้านนะน้ำนี่ไม่ร้อนเลยละไม่รู้ว่าต้มนานหรือไม่รู้
ค่ะ
ของผมเนี่ยน้ำร้อนน้ำซุปของผมกินเนี่ยอือหือซดเข้าไปเนี่ยพอกินเสร็จอ่ะ
มันจะกินอย่างนี้
นะฮะร้อนนะ
บอกแล้วพี่มันน้ำร้อน
น้ำร้อนครับเอาน้ำน้ำปลาราดเนี่ย
โอ้ยไอ้บ้านนอก แหมโดนร้อนๆหน่อยพองเอาน้ำปลาราดไอ้บ้านนอก
จะเอาอะไรอ่ะ
ยาสีฟัน
พี่เอาเส้นอะไรดีคะ
เดี๋ยว
เอาเอาเอาหมี่เหลือง
ทำหมี่เหลืองให้เขาดิ
หมี่เหลืองใส่หมูชิ้นเดียวนะครับ
อ๋อทำไมล่ะคะพี่
มันไม่อยากกินหลายชิ้นเนี่ยใส่ชิ้นเดียวเนี่ย ใส่ใส่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะ
พี่มาทำอะไรแถวเนี้ย
โอ้มา อยากเป็นดาราหนัง
เหรอ
ฝันฝัน
เฮ้ย
พี่
เนี่ย
พี่คะหนูหนูก็อยากเป็นดารา
ครับครับ เหรอ
หนูจะมาแคสเนี่ยเขาจะเล่นละคร
โอ้ย
นี่
เวทีพี่ไปก่อนข้างในเงียบไปนะ
อย่าไปยุ่ง
เนี่ยหนูโดนทำของใครๆก็บอกหนูโดนทำของพี่ดูสิหนูสวยขนาดนี้หนูได้ผัวหน้าตาอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ วันนั้นหนูเมาบอกตรง
เหรอ
แต่พัดจับหนู
ผมก็เหมือนกันละถ้าผมไม่ตกบันไดเลื่อนผมไม่เจอหรอก
โอ้ยหนูแต่ถ้าพี่เป็นหนูนะ
ค่ะ
ให้พี่พี่เมาก็ช่างพี่เห็นเขาพี่ว่าพี่สั่ง
นี่แหละหนูว่าหนูก็โดนของแน่ๆเลยอ่ะพี่ถ้าพี่เป็นดาราพี่พี่พี่ชวนหนูพี่บอกเขาว่าเอาหนูเป็นดาราด้วยสิ
เหรอ เดี๋ยวจะบอกให้ผมมาสมัครเขาตั้งนานเนี่ยวันนี้เขานัดผมมาสายด้วยวันนี้
เสียงดังอะไรกันถึงไหนอ่ะฮะแล้วเอ้า
เฮ้ยน้อง
นี่ใครอ่ะ เกะกะอะไรวันนี้
คนขายก๋วยเตี๋ยว
อันนี้
เสียงนี่ใคร
พ่อค้าก๋วยเตี๋ยว
มายุ่งอะไรบนนี้แล้วนี่น้องเคยมาแคปมาเนี่ย
อุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เท่งนงคนมาหาเฮียพี่ก็กล้องกลับเอง
อ๋อเหรอ
ใช่เหรอ
โอ้ย
ผมไปดูมาแล้วนะ
ดูยังไงน้อง
ผมดูมาแล้ว
หนังดีไหม
โอ้ยสามรอบเฉพาะผมคนเดียวไปดูดูครอบครัวอีกสาม
โอ้โหทำไมดูหลายรอบจัง
มันยังไงไม่รู้มันดูไม่เข้าใจ
ก็มัวก็
ที่จับใจที่จับใจความมันน่ะมันมาหาเฮียตรงไหน
แหม
นี่ถึงถึงที่บ้างเหรอ วันนี้กาดสองเอาเละเลย
ดูที่น้ำร้อนไหมตักราดมันเลย
โดยเฉพาะแหยมนี่นะโอ้โห แหยมยโสธรอย่าพูดถึงเชียว
ทำไม
ทำไม
ก็อย่าพูดถึงไง
คนไทยด้วยกันต้องดูหนังไทยนะผมว่านะ
เออต้องดูหนังไทยเนาะ
เราต้องดูหนังไทยหนังฝรั่งเราอย่าไปสนับสนุนอย่าไปดูเราต้องเอาเงินไทยเข้าประเทศเราดูหนังฝรั่งผมไม่ดูหรอกผมดูแล้วมันสลับซับซ้อนมันซ่อนเงื่อนดูแล้วมันปวดหูปวดตาต้องคิดไปกับหนังใช่
แล้วดูเท่งโหน่งเป็นไง
หนังไทยดูนี่เที่ยงหนังดูสบาย
สบายไง
หลับตอนไหนก็ได้ ตื่นมาเขาไปดูอีกรอบ มันสนับสนุนไงไปดูอีกทีนะฮะเหมือนสนับสนุนคนไทยด้วยกัน
มันก็ ผมอยากเล่นหนังมากเลยอ่ะ
อันนี้ไงบ้านสายทอง
ครับ
ไอ้
ชายกลางที่มีชายกลางอะค่ะ
นี่เนี่ยผมแต่งตัว
ผมกำลังหาชายกลางอยู่
เออ นี่
เนี่ยค่ะ
ผมพอเป็นชายกลางได้ไหมครับ
ชายกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเติมเลยเดี๋ยวพี่แคทดูนิดเดียว
เออคุณผู้กำกับครับ
ฮะ
ชายริมริมมีไหมฮะ ชายริมริม
บอกให้เขาบอกให้เขาไปชายหาดเถอะ
ขายก๋วยเตี๋ยวดีแล้วนะ
อะไรนะฮะ
ขายก๋วยเตี๋ยวดีเพราะหน้าน้องไม่เหมาะเลยนะ
ผมพี่ไม่แน่พี่ไม่ไม่เห็นความสามารถของผมนะฮะ
หน้าน้องนี่เหมือนหนอนน้ำจืดนะ
พี่คิดว่าผมผมจะขึ้นกล้องไหมครับ
มันต้องจัดไฟเพราะหน้าน้องดำ เอาหน้าขึ้นไปเลยพี่ต้องการแค่นี้เอง เออโอเคนะ
ให้ผมเอาหน้าไว้นี่เหรอ
เอาหน้าไว้ข้างใน
ก็จะเมื่ออย่างนี้ก็ไม่ไม่ถ่ายไฟเลยเหรอ
พี่สวัสดิการเด็กเสิร์ฟน้ำรับหรือเปล่า
โอ้ กองพี่ไม่มีทานอะไรเลยไม่พักทานอะไรสักอย่างหนึ่ง ของพี่ประหยัดงบ
แต่เรื่องมีดาวร้ายไหม
เอาดาราพี่ไม่มี
เฮ้ย ไม่ได้ยังไงวะ อยากตายไง ป้า
เฮ้ยนี่ดาราปะเนี่ย พี่พี่ไม่เอาอ่ะ ลองยืนสิยืนยืน เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวเล่นประกบกับนางเอกพี่คนเลยน้องดาวน้องดาวน้องดาว
นี่
อันนี้นางเอกพี่
นางเอก เหมือนไหลทะเล
ไม่เขาตื่นกล้องไงเป็นเพิ่งเป็นนางเอกครั้งแรก
ถ้าไม่มีใครห้ามใครทำทั้งวันไหมเนี่ย
ปกติเขาจะอยู่ในกล่อง
เหรอ
อ่าเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเขาจะมาเป็นพจมาน
อันนี้นางเอกเหรอครับ
นางเอกครับ
เขาเคยเล่นสารคดีสองโลกอะไรป่ะ
อ่าเดี๋ยวคุณเป็นเป็นหญิงใหญ่
เป็นหญิงใหญ่
คุณเป็นหญิงใหญ่คุณเป็นพจมาน
ค่ะ
คุณลองมาเล่นเป็นชายกลางนี่ยืนตรงนี้
พี่เร็ว
คุณยืนตรงนี้เลย
ผมเป็นชายกลาง
ยืนตรงนี้เลย
เนี่ยพจมาน
พจมาน
หดผื่นคันป่ะ
พจมานไอ้น้องไม่ทำอะไรหยิบหยิบที่ไหนเนี่ย
ครับพี่
ไอ้ลินที่แก้ว
ครับพี่ ผมถือแก้วนะครับ
โอเคเปิดจุกเป็นไหม
เปิดเป็นครับ
เออลองลองดู
นี่ครับผม
คุณพี่แก้ว
มันมีควันขึ้นเนี่ย
มันเป็นมันต้องให้ถ้าเป็นภาษาคนที่ทานมาก็คือว่าต้องให้หายใจแล้วค่อยเท
อ๋อเหรอ
นี่ถ้าคนทานมาเป็นนะครับนี่เขาเรียกไฟเขียวฮะ
โอ้
สี
ไอ้นี่ มันเหมือนมันจะรู้แหละ เขียวมา
ได้บทได้บทยังไงคะ
พอห้าสี่สามสองปุ๊บ ชายกลาง จิบ
พอถึงคำว่าสอง
จิบ
ไป
จิบไวปึ๊บ
เขาจะได้หนู
หญิงใหญ่ฮะหญิงใหญ่เดินมา
ค่ะ
จิบจิบไปปึ๊บนะ
จิบไวปึ๊บพจมานเดินมาเพื่อจะมาหาชายกลางแต่หญิงใหญ่เจอก่อนพอหญิงใหญ่เจอปุ๊บจิกหัวพจมานเอามาตบตรงนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะโอเค ห้าสี่สามสอง หมดแล้วครับ ครับ มันนานไปครับ
ปึ๊บ
ขอลิ้นลิ้นใหม่ฮะ
อารมณ์อารมณ์เลยนะ
อารมณ์
อารมณ์คือแบบ
อารมณ์เราไม่ได้ครับ โอเคครับหญิงใหญ่นะครับเตรียมตัวนะครับพจมานเตรียมตัวนะครับอีกนิดนึงครับแค่นี้อีกนิดนึงเอาให้หมดแก้วนะครับ พอห้าสี่สามสองปุ๊บอึ๊บทีเดียวตัดสินใจทีเดียวเลย
ค่ะ
ครับครับผม
ห้าสี่สามสอง
พัก
ขอโทษนะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ให้เมื่อกี้หนูถูกถูกป่ะคะ
ถูกแล้วสองคนถูกแล้วหญิงใหญ่ถูกแล้วพจมานถูกแล้ว
ค่ะโอเค
คุณกระดกไม่ถูกต้องนิดนึงนิดนึง
พี่ทำดีๆหน่อยสิพี่
เออผู้กำกับผมขออีกอย่างนะครับผม
พอได้ฮะ
เออครั้งนี้ เราแค่ซ้อมกันนะผมว่าไม่ต้องเอาจริงจังหรอกถ้าเทค
ผมไม่ได้ไม่ได้ฮะต้องจริงจังครับ
เออถ้าผู้กำกับมันมันไม่ไหวแล้ว
ทีเดียวที่นี่ทีเดียวเลย ห้าสี่สามสอง ทีเดียวครับ ปึ๊บเลย
นางพจมาน แกถือได้ยังไง มาหาชายกลางนะแกมานี่มานี่
คือสภาพสภาพจิกอะหญิงใหญ่จิกเติมเติมอันนี้นึง เติมไปครับ
ทำไมเราทำไมเราไม่เริ่มซ้อมต่อจากนี้เลยล่ะครับมาเริ่มใหม่ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ครับก็มันรันอยู่นะครับเฮ้ยผมผมบอกได้เลยผมปวดหัวมากนะครับและตอนนี้ผมบอกได้เลยว่า ไม่มีใครที่จะมารับบทชายกลางได้คุณไม่เหมาะผมบอกเลยคุณไม่เหมาะแถวนี้ก็ไม่มีใครซะด้วย
ก็จะมีก็นี่ไงผมนี่ไง
ไม่ได้อะ
ผมซ้อมอยู่ผมซ้อมอยู่ เนี่ยจิบเนี่ย ได้เนี่ย
คุณจิบไม่ได้
โอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเนี่ย
ที่จริงคุณจิบอีกนิดนึงนะ ผมว่าคุณไปคุยกันตรงนู้นดีกว่าแล้วก็นะ คือคนเรา
ผมผมเล่นได้ผมบอกผมเล่นได้ไง
ไม่ได้คุณไม่ได้คุณมาดคุณไม่ได้เลยเวลาคุณจิบใบนิดนึงก็ไม่ได้นะ
ไม่ผมก็นิ่งอยู่นะ
มันคือมันไม่ใช่อย่างอย่างหญิงใหญ่ไง อย่างพจมานโอเคแล้วอย่างคุณนะถ้าอีกนิดเดียวนะผมว่าคุณได้เลยแต่นี้คุณไม่ได้จริงๆนะผมบอกได้เลยเอางี้แล้วกันวันหลัง คุณมีเวลาปะล่ะ
ก็ก็ก็มีอยู่นะครับ
ถ้ามีเวลาวันหลังคุณมาได้ไหม
ก็อยากผมว่าผมเล่นได้นะ
งั้นงั้นวันอื่นแล้วกันนะ โอเคเดี๋ยววันนี้เลิกกองแล้วกันพักกองแล้วกันไป
พวกเก่าครับมองผมมั่งนะครับ มองผมมั่งนะครับ
ได้เหรอ
หม่อมแม่
โอ้
หม่อมแม่ก็รู้ว่า
เสียงแหลมนิดนึงนิดเดียวได้ไหม
โอ้มันจะไม่เหมือนชายกลางนะครับ
ให้
มันจะเหมือน
ฉัน
ฉันเล็กผมดูดูแล้วเนี่ย
หวัดลงคอ
โอ้
ชายกลางหวัดลงคอ
เฮ้ยผม
ชี้นิ้วมาเมื่อกี้นี่ชี้นิ้ว ได้เลยครับ ผมเอาคุณเล่นเป็นชายกลางเลยครับ
โอ้ขอบคุณมากนะครับ
เฮ้ยได้งั้นต้องเป็นพจมานสิคะ ได้หนูถักเปียได้
งั้นเดี๋ยวคุณเป็นพจมานแล้วกันนะคุณเป็นหญิงใหญ่
ได้ค่ะ
คุณเล่นไม่ได้ ชี้แบบเมื่อกี้เนี่ย เสียงแหลม เออ คุณเป็นชายกลาง ไม่ได้เสียงคุณทุ้มไป เออ ถ้าเสียง ไม่ใช่อ่ะหรอ หน้าตาต้องทำอย่างเขาด้วย
แกก็รู้ว่าพจมานเป็นของของของชายกลาง พ่อแม่ก็ไม่ชอบแต่ว่าชายกลางชอบ
เอาละเขาเหมาะที่สุดแล้วที่เป็นชายกลางคุณไม่ได้จริงๆ
ขอบคุณมากครับจะซ้อมกันเมื่อไหร่คะ
เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวสี่ทุ่มปุ๊บไปเจอที่เวทีนะ
อุ้ยหนูไปแต่งตัวก่อนนะคะ
ไปแต่งตัวเรียบร้อยนะเอางี้แล้วกันเดี๋ยวซ้อมไว้ก่อนนะ ผมยังมีอีกตัว ซ้อมก่อน นะซ้อมไปสองคนนะอย่าลืมสี่ทุ่มนะ
ครับ
คนอย่างเองเนี่ยไม่สมควรจะเป็นชายกลางหรอก เองไม่เหมาะหรอกเว้ย
เราต้องหาวิธี ทำลายให้มันเสียโฉมซะ ผมจะเอาน้ำมันขี้โลมาสาดหน้าพี่
อะไรนะ
น้ำมันขี้โล น้ำมันเครื่องขี้โลคือน้ำมันเครื่องที่ใช้แล้วอ่ะ เขาเรียกน้ำมันขี้โล อาจไม่รู้จักหรอก ผมคนมันนอกผมรู้จักดี
น้องจะไปเอาน้ำมันกิโลมาจากไหนวะ
เอามือนี่ก็ได้ไงเนี่ย เดี๋ยวโฉมนะ แกไม่มีโอกาสจะเป็นชายกลางแล้ว ฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้สี่ทุ่มฉันจะไปเป็นชายกลาง ไปไหน
เอาละมากันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้ว
พจน์อยากให้ท่านทนายเปิดพินัยกรรมค่ะ
งั้นก็ไม่ต้องรอใครแล้วนะมีกันแค่นี้ผมจะเปิดพินัยกรรมแล้วนะ
ได้
เรียบร้อยแล้วครับ
พจน์จะขอร้องให้คุณทนายช่วยอ่านพินัยกรรมค่ะ
โอ้โหแหมแล้วก็ไม่บอก
เปิดอย่างเดียวไม่อ่านจะเปิดทำไมล่ะคะ
ครับ พินัยกรรมฉบับนี้ สมบัติทั้งหมดที่บ้านทรายทอง จะยกให้คุณพจมานแต่เพียงผู้เดียว แต่มีข้อแม้ต้องแต่งงานกับทนาย
ไม่ใช่ค่ะ แต่ง
ไม่เท่านั้น
แต่งกับชายกลางค่ะ
แต่งกับชายกลางไม่ฉะนั้นทรัพย์สมบัติทั้งหมดจะตกเป็นของคนอื่น
ชายกลาง ค่ะ
เอาละสมบัติทั้งหมดคือเป็นของพจมานคนเดียวเนี่ย
หม่อมแม่ ไม่โกรธเหรอคะ ไม่โกรธ อารมณ์ดี อารมณ์ดี
แม่บ้าโฆษณา ทรัพย์สมบัติยกให้หมดเลยนะ
เป็นของพจน์หมดเลย
เป็นของคุณพจน์หมดเลย หมดหน้าที่ผมแล้วนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร
เรียบร้อยครับ
อะไรอ่ะ
มันขูดหน้าผมครับ
อะไรมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
มันแกล้งผมครับ
ผมจะเป็นชายกลาง
ทำไมคุณทำหน้ากันเละขนาดนี้อ่ะ
โอ้ยธรรมดามันก็ได้อยู่แล้ว
อะไรเงี้ยจะทำยังไงจะเล่นยังไงอ่ะ
เฮ้ยพจน์พจน์ไม่แต่งนะคะน่ะชายกลางหน้าตาแบบนี้อ่ะ
โอ้ตายแล้ว
ทำไม จะแต่งจะแต่ง
คุณผู้ชมครับใครๆก็แย่งกันเป็นชายกลางสงสัยจะบทสำคัญมากอ้าวแล้วคุณเท่งเกิดอะไรขึ้นครับ กลายเป็นชายน้อยไปซะแล้วปะโธ่ เมื่อกี้ยังแย่งบทชายกลางกันอยู่ดีๆ แม่สงสัยอยากมีส่วนร่วมกับละครมากครับทุ่มทุนสร้างยอมเป็นชายน้อยก็ยังดี
ผมชายกลางแล้ว
เฮ้ย โอ้โหแต่เหมือนมากเลยอะ
ไม่เอา
เป็นเป็นชายน้อยแล้วกัน เฮ้ยไม่ชายกลางเฮ้ยมันได้ยังไงคุณเหมาะมากเลยเมื่อกี้
คุณจะตามไปถึงผู้กำกับ
จะบ้าแล้วมันเหมาะมากเลยบ้าเฮ้ยอะไร
ใครๆก็อยากเป็นชายกลางดูสิครับผู้กำกับโดนซะแล้ว แล้วผู้กำกับก็เป็นไปกับเขาด้วยนั่นยังไงกันล่ะเนี่ย
เจอแล้วชายน้อยใช่แล้ว
ไม่อะผมพูดกลับว่า ผมก็มันเป็นชายน้อยเอางี้แล้วกันพี่มามันเป็นชายน้อย
สงสัยจะไม่ใช่เรื่องบทแล้วล่ะครับ ผมว่ามันจะอยู่ที่เก้าอี้หรือเปล่าลองจับตาดูนางเอกคนนี้ดูบ้างครับ น่านพูดไม่ทันขาดคำเป็นที่เก้าอี้จริงๆครับใครนั่งลงไปปั๊บกลายเป็นชายน้อยทันที
ลุกไม่ได้ลุกไม่ได้เหมาะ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 เรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โหชัดเลยใช่เลย เอ๊ะแต่ชายน้อยต้องตัวเล็กกว่านี้นิดนึง
เฮ้ย มันไม่เหมือนช้างนะมันลิงแสม
เขาเรียกอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ย นั่นมันชนีเรียกหาผัวแล้ว ไม่ได้หรอกเฮ้ยไม่หรอก
แล้วจะเอาใครมาเป็นชายน้อยอ่ะ
ชายกลางคือผมชายน้อยคือ
แล้วชาย
ไปไปมากลายเป็นคุณหม่ำครับมาคัดเลือกบทชายกลางแท้ๆพอนั่งเก้าอี้ป้าบเข้าให้กลายเป็นชายน้อยไปซะแล้ว
ผมเป็นชายกลาง
ไม่ได้
นี่เป็นชายน้อย
คุณต้องเป็นชายน้อย
ไม่ได้แล้วผมแหมแต่งตัวอย่างดีแล้ว นี่เขาเป็นได้เห็นไหมล่ะ
เริ่มเห็นเงาลางๆแล้วครับใครเป็นชายน้อย
เออเหมาะเหมือนกันนะ
ต่อยกันนี่เปลี่ยนตัวได้แล้ว
แม่มีต่อรองครับมีต่อรอง
เอาตรงนี้ตรงนี้นะเป็นชายน้อย
ตรงนี้แหละ เออ
เป็นชายกลาง
ขอบคุณมากครับ ผมชายกลาง
แต่มันก็ไม่เหมาะเลย
จะเอาใครกัน
ตกลงใครได้เป็นชายกลางใครรับบทชายน้อยผมว่าคุณผู้ชมคงจะเห็นแล้วนะครับ
ไม่แสดงแล้ว
ผมเป็นชายกลาง เออเขาใช้กันเป็นชายน้อย
ไปหาชายกลางชายกลางจริงเขามีอยู่แล้วปลายเดือนนี้ไปดูเอาเองแล้วกันว่าเป็นยังไงนะฮะสนุกสนานเลยทีเดียวอ่ะขอบพระคุณมาด้วยนะครับ
หาไม่ได้